สวัสดีค่ะ วันนี้หมอเจ้าจะมาพูดถึงเรื่องวิธีโต้ตอบกับคนที่คิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกเสมอนะคะ ฝ่ายถูกเสมอคือคนพวกนี้นะคะบางทีเป็นคนที่ไม่รู้จักตัวเอง แล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยดีถูกเป็นคนดีเป็นแม่พระเป็นพ่อพระหรืออะไรเงี้ยนะคะ ลองดูดีๆ มันต้องมีคนอย่างนี้ในเข้ามาในชีวิตคุณแน่นอน แต่เราจะมีวิธียังไงที่จะทำให้คนอย่างเงี้ยรู้ตัวว่าเขาผิด คนพวกนี้นะคะบางทีพูดอะไรเผลอพูดอะไรออกมาเขาคิดแล้วเขาคิด คือคนพวกนี้ต้องไปเรียนรีวายนะคะหรือไม่ก็คือถ้าเป็นถ้าเป็นลูกหลานก็ให้เขาเรียนไปก่อนนะคะรีวายเนี่ยคือเขาจะคิดว่าสิ่งที่เขาทำอะถูกแล้วก็ถูกต้องเสมอ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะตอบโต้ให้คนพวกนี้เขารู้ตัวเนี่ยอย่าทิ้งไว้นานนะคะข้อหนึ่งอย่าทิ้งไว้นานเพราะเมื่อเขาพูดปุ๊บต้องสวนกลับทันทีเพื่อให้เขารู้ว่านั่นคือสิ่งที่เขาพูดแล้วเราไม่ต้องเราไม่เราไม่ชอบไม่งั้นคุณไปพูดวันหลังเก็บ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 เอาไว้แล้วไปพูดวันหลังเนี่ยมันจะทำให้คนพวกนี้ไม่เคยรู้ตัวนะคะและการการตอบโต้กับคนพวกนี้ก็คือ ถ้าการที่คุณกล้าพูดออกไปในในนาทีแรกที่คุณไม่พอใจถึงความสัมพันธ์จะแย่แต่ มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณจะไม่หนักใจนะคะตรงนี้ที่ที่พยายามจะเสนอเพราะว่าบางทีบางทีคนบางคนเนี่ย เก็บเก็บเก็บคำเก็บคำพูดที่คนบางอย่างเนี่ยโทษโทษคนอื่นตลอดเลยโทษเนี่ยโทษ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 มันแหลกลานแล้วก็แล้วก็ไม่เคยรู้เลยเลยตัวเลยว่าตัวเองโทษคนอื่นนะคะเพราะว่ามันเป็นนิสัยเพราะฉะนั้นคนพวกนี้ถ้าคุณได้เจอคุณต้องตอบโต้และให้เขารู้ทันทีว่าคุณไม่พอใจนะคะให้เขารู้รู้ทันทีไม่งั้น ถ้าสามีคุณทุบโต๊ะ ในขณะที่คุยกับคุณ ให้คุณทุบกลับค่ะเพื่อให้เขารู้ว่าคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำแบบนี้กับ กับคนที่หวังดีกับคุณนะคะเพราะฉะนั้นคือบางทีต้องทำให้เห็นแต่ว่าหมอไม่ได้ไม่ให้ไม่ได้ให้ตีกันนะคะเพราะว่าการการตีกันนี่ไม่เกิดประโยชน์แต่ ทุนจะต้องการชี้ให้รู้ว่านี่คือสิ่งที่ สิ่งที่คุณจะทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ปล่อยให้เขาแสดงอาการก้าวร้าวอะไรออกมาแล้วคุณปล่อยอันนี้คือคุณปล่อยให้เขาข้ามเขตของคุณนะคะเพราะฉะนั้นคุณต้อง draw the line ให้ชัดเจนในสิ่งสิ่งที่คนพวกนี้ไม่เคยรู้ว่าตัวเองทำอะไรผิดนะคะและเมื่อมีการเตือนคนพวกนี้สอง จะ ตอบโต้ด้วยวิธีที่รุนแรง เพราะฉะนั้นวิธีที่รุนแรง คุณคุณจำเป็นต้องรุนแรงกลับไหมไม่จำเป็นแต่แต่คุณชี้เห็นว่า คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมายุ่งอะไรกับฉันอีกแล้วก็คือถ้าอยู่ต่อหน้าคนอื่นก็พูดไปเลยว่า บอกคนอื่นไปเลยค่ะว่าเขาไม่มีคนคบด้วยค่ะแค่นั้นเองจบคืออย่าไป อย่าไปต่อความยาวสาวความยืดกับคนพวกนี้เพราะคนพวกนี้ไม่รู้จักตัวเองและก็เอาไปเที่ยวพูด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 ไปหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องการให้คุณรู้จักคนพวกนี้คนพวกนี้จะอยู่ในเขาเรียกว่า passive aggressive คำว่า passive aggressive ก็คืออยู่ต่อหน้าคุณเรียบร้อยทำตัวนิ่มนุ่มนิ่มหวานจ้อยเลยแต่เวลาไปอยู่ร้านอาหารหรือใครที่ไปอยู่ในสถานะที่พูดง่ายๆที่เขาสามารถจะกดได้เขาจะใช้คำพูดที่ค่อนข้างรุนแรง ให้คุณสังเกตคนพวกนี้ไว้ว่าถ้าเขากล้าที่จะทำอย่างนี้กับคนอื่น แสดงว่าไม่ช้าไม่นานเขาก็จะทำกับคุณ ดูดีๆนะคะว่าคนพวกนี้คุณเอาให้เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณหรือเปล่านะคะแล้วถ้าคนพวกนี้เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณคุณมีวิธีตอบโต้ก็คือ ถอยให้ห่างให้ไกลที่สุดเพราะ การได้อยู่กับคนพวกนี้ เขาจะโทษทุกอย่างมาลงที่คุณนะคะอันนี้ก็คือมันจะทำให้คนที่อยู่ใกล้ มันแซดแล้วก็แล้วก็คิดว่าตัวเองผิดอะไรนะคะตรงนี้ให้เอาไว้เพื่อที่คุณจะได้เอาไปเรียนรีไวล์ ปรับสมองการคิดให้ใหม่ว่าถ้าเราทำไมเราถึงชอบชอบโทษตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันไม่ใช่ความผิดคุณแต่เพราะคุณอาจจะโดนผู้ปกครองหรือใครโทษโดนโดนใส่โดนใส่อะนะเป็นพี่คนโตหรืออะไรเงี้ยนะมันหรือว่าเป็นน้องคนเล็กหรืออะไรเงี้ยหรือลูกคนกลางโดนหมดอย่างเงี้ยจะทำให้รู้สึกว่าตัวเองด้อยคุณค่าไปเรียนรีวายนะคะและเราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ